ลองทำแนวละครไทยกับกาแฟกระป๋องครับ
ฮะ ละครไทยอะไรนะ
สวยจัง
เฮ้ย นี่นายเป็นใครเนี่ย
ผมเป็น คนสวนคนใหม่ฮะ
คนสวนคนใหม่ หน้าไม่คุ้นเลย
อ๋อผมเพิ่งมาเมื่อวานครับ
เพิ่งมาเมื่อวาน ทำไมมันแปลกๆ เฮ้ย แม่นดีนี่หว่าแม่นกว่าชาติชายคนเก่าเยอะเลยนะนายเนี่ย ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวก่อนนะ หญ้าข้างหลังยาวแล้วไปตัดด้วย
ครับ
เข้มจนดูไม่ออกเพราะเธอดื่มเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มสะใจ เบอร์ดี้